อ่ะทำข้าวผัดแหนมกินกันครับวันนี้ ไปดูกัน นี่เลย ข้าวผัดแหนม ใส่พริกป่นด้วยครับ ผัดให้ ไม่ไหม้เลย ให้แห้งๆไม่ใช่ให้ไม่ไหม้ นี่เลย นี่เลยสักครู่ เรียบร้อย นี่ ข้าวผัดแหนมมื้อนี้ ไม่มีอะไรมาก กินแบบง่ายๆ นะครับ ไปกินกันมา เสิร์ฟ เสิร์ฟเลยพร้อมเสิร์ฟเลย อ่ะวางลง โอเคครับ ไม่มีอะไรมากมื้อนี้